สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Happy Very Nuch หลังจากที่นุชได้ให้ดูดอกไม้สวยๆ ช่วงฤดูใบไม้ผลิกันไปหลายสีแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่สองเมษายน เวลาประมาณ สี่โมงเย็นนะคะ ค่อนข้างที่จะงงงนิดหน่อยนะคะ ว่าเพิ่งจะให้ดูดอกไม้ช่วงฤดูใบไม้ผลิไปแค่ไม่กี่วัน วันนี้ก็หิมะกลับมาตกอีกแล้วนะคะ ทั้งๆที่ตอนนี้ก็อย่างที่บอกเมื่อสักครู่เข้าสู่เดือนเมษายนแล้ว ก็ยังเป็นแบบนี้อยู่นะคะ ไปไปมามาหายหาย เดี๋ยวก็ตก เดี๋ยวก็หายไป เดี๋ยวก็มาอีก คือว่าจะไม่ได้เข้าฤดูร้อนกันสักทีนะคะเนี่ย เมื่อเช้านี้ที่นุชเดินไปทำงาน คือพื้นถนนนี่โล่งๆเลยนะคะ ยังไม่มีอะไรเลย วันนี้ตกลงมาแป๊บเดียว เป็นแบบนี้เลยค่ะ นุชก็เลยมาถ่ายให้ดูนะคะ มาคั่นกลาง ดอกไม้สวยๆ มาดูหิมะกันต่ออีกแล้วนะคะเนี่ยถ้าตกลงมาแบบนี้ ก็คงจะอยู่อีกหลายวันนะคะ กว่าจะละลายไป แต่ก็ไม่แน่นะคะ ถ้าเกิดว่าอุณหภูมิสูงขึ้น หรือว่ามีแสงแดด หิมะก็อาจจะละลายไปรวดเร็วนะคะ แต่เท่าที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือเยอะมากๆเลย วันก่อนเห็นข่าวที่เมืองไทยบอกว่าตอนนี้อุณหภูมิที่เมืองไทยประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ องศาเซลเซียสนะคะ แต่ว่าที่สวีเดนวันนี้อยู่ที่ศูนย์องศา บางวันก็ยังติดลบหนึ่งอยู่นะคะ นี่นุชก็ มาถ่ายให้ดู เป็นการ แบ่งปันความเย็น มาให้เพื่อนๆนะคะ เพื่อจะได้ คลายร้อนกันได้บ้าง เวลาที่หิมะตกเยอะๆแบบนี้นะคะ ถ้าคิดว่าอยากจะกางร่มก็ กางไม่ได้นะคะ เนื่องจากว่า ลมพัดแรงมากๆเลยค่ะ พอนุชเอาร่มขึ้นมากางนี่ก็ คือ ร่มก็จะบินขึ้นไปข้างบนนะคะ ก็คือ กางไม่ได้นั่นเอง เดี๋ยว เราเดิน ไปพร้อมๆกันจนกว่าจะถึงบ้านนะคะ ดูแล้วบรรยากาศตอนนี้ ยังเหมือนช่วง หน้า winter ที่เป็นฤดูหนาว ช่วงเดือน ธันวามกราอยู่เลยนะคะเนี่ย แต่ว่านี่เป็น เดือนเมษาแล้ว ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ทำไม หิมะถึงยังกลับมาอีก ตอนแรกนุชก็ตื่นเต้นดีใจว่า โอ้ ฤดูใบไม้ผลิมาแล้ว กำลังจะเข้าสู่ ฤดูร้อน จะได้ดูดอกไม้สวยๆ แป๊บเดียว เป็นแบบนี้อีกแล้วนะคะ กล้องอาจจะ อุ๊ย ตกหลุม ขอโทษ กล้องอาจจะไหวๆเล็กน้อย เนื่องจากว่า เดินอยู่นะคะอ่ะถ้ายืนนิ่งๆก็ อาจจะ ดูสบายตาหน่อย วันนี้สนามเด็กเล่นก็เลย ไม่มีใครมา ไม่มีใครพา ลูกๆออกมาเล่นของเล่นเลยนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ คงจะให้ดูแค่นี้นะคะ ไม่งั้นเดี๋ยว คลิปจะยาวเกินไปแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อ เอาไว้มีอะไรน่าสนใจนุชจะ มารายงานให้เพื่อนๆทราบอีกครั้งหนึ่ง เจอกับนุชคลิปหน้านะคะ บายบาย เฮโด